สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวดูกัน อันนี้เรามาทำดอกไม้ช่อเล็กกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วแต่ว่าอุปกรณ์มีอะไรก็ใช้นั้นประมาณนั้นนะคะ มี เราก็จะเอาแบบว่า เป็นช่อเล็กๆอ่ะเป็นช่อเล็กช่อน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆ เราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆไปเปื่อยไปเปื่อย คือแบบไม่ได้ตายตัวนะคะ แบบไม่ได้ตายตัวหนึ่ง อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเวลาพอลงให้ในช่องของ TikTok Shop อ่ะอยากจะบอกว่าเราจะลงแบบว่าคละไว้นะคะ เป็นช่อดอกไม้ เป็นช่อดอกไม้แบบเนี้ย บางอันก็จะห่อผ้ากระสอบสีน้ำตาล บางอันก็จะห่อผ้ากระสอบสี เดี๋ยวนึกก่อนสีขาวนะคะ หรือไม่ก็บางอันก็จะห่อด้วยกระดาษนะคะ หรือว่าเป็น ผ้าที่เราไว้ห่อดอกไม้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะสักครู่นะ เดี๋ยวขอทำให้ดู อันนี้ออกโทนสีม่วงนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะไม่ใช่เสร็จแล้วไป ทำช่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมห่อผ้านะคะ ตัวผ้ากระสอบขอเป็นสีนี้ก่อนละกัน เพราะว่าตัวสีขาวน่าจะอยู่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเอาสีนี้ให้เสร็จก่อนละกันนะคะ ความยาวความสั้นความอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ที่ชอบเลยชอบแบบไหนก็ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็แบบนึง เราห่อผ้ากระสอบเรียบร้อยนะคะ ผ้ากระสอบเราก็ไม่ได้ห่อเยอะห่อประมาณนี้ เสร็จแล้วก็คือวิธีการก็คือผูกเชือกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีพิเศษหน่อยนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูความพิเศษนะคะ สักครู่นะ อันนี้คือผูกเชือกแบบนี้ ผูกเชือก เชือกเราสามารถผูกเพื่อความแน่นได้นะคะ แต่เราจะไม่ใช้โบตัวนี้ แป๊บนึง ขอเดี๋ยวผูกเชือกแล้วก็เดี๋ยวขอยิงปืนกาวไว้หน่อย ขอยิงปืนกาวไว้นิดนึงนะคะ เพื่อความ แข็งแรง ทีนี้นะคะ ตัวโบ พอดีมีโบที่แบบว่า เหลือจากที่เราทำงานไว้นะคะ คือตัวโบตัวนี้จะทำไว้เผื่อเวลาแบบมีงานอะไรเงี้ย เป็นงานของลูกค้า แล้วก็เราจะทำเผื่อไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามันเหลือเราก็จะเอามาทำของเราขายของที่จะขายของหน้าร้านเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เสร็จแล้วก็คือจะน่ารักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะคะ อันนี้คือให้ดูแบบรวมๆ เดี๋ยวเราจะทำสีแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ค้าๆกันไปสีธรรมชาติสีฟ้าสีน้ำตาลสีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะทำประมาณนั้นนะคะ จะเป็นช่อเล็กๆ เอาไปใส่กล่องก็ได้ เอาไปใส่เป็น ของขวัญแบบเหมือนกับว่าเราอยากให้ของขวัญใครสักคนหนึ่งแล้วก็ใส่ เทียนใส่รูปใส่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ